อีกแล้วเชฟ1,000%
เชฟบะเชฟบะ
เออ ก็คิดได้เนาะพี่น้องอะใครที่รักเชฟ
ค่ะ
ตัดสินใจอยู่นานนะคะ จนบานปลายไม่ออกรถสักที
เออล่อเบิงแล้วล่อเบิงอีก
มื้อนี้ เออรอเบิ้งเบิ้งแย่งอยู่หันล่ะ
เออเบิงจนตาแสบไปแล้ว
เดี๋ยวหมูเขาเสียไปเบิดก่อน
<laughs> จ้า
อ่ะมื้อนี้เข้ามาพบกับรถปีอย่างจ๊ะ
เชฟคันนี้ปี 2018 เด้อ
เปิดราคาให้แน่
370,000 เท่านั้น
ออกรถกับเราใช้เงินดาวน์ไหมจ๊ะอีหยังอ่ะ
0 บาท
อ๋อ โอ้ยทาเข้าหลายอีหลีพี่น้องอะและที่สำคัญนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้เลยประคับฟรี
5 เดือน
หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่
6,900 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
มาดูรถเลยจ้า
เออเริ่มที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะเสือฝากระโปรงนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะ เครื่อง
จ้ะ
2.5 ด้วยพี่น้องค่ะ สติกเกอร์มอก
ว่าแต่มัน อันอะไรสิว่าหยังรถไม่ยังไม่ได้เก็บงานแค่นั้นล่ะ
แมนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือร่องรอยการใช้งานของรถมือสองแม็กนะคะ เก่าๆโซมๆที่ E37 อยากได้แม็กใหม่ทักมาหลังไมค์โลด
เออ อ่ะดูข้างใน
เออเอา ภายในนะจ๊ะคันนี้เป็น smart cab เปิดได้นะคะ ภายในอยู่ประมาณเหล็กไหมประมาณ60,000โลพี่น้องคะหัวเกพันว่าหัวเกียร์เปลี่ยนมาเป็นไทเท่นะคะบอกกับเป็นเบาะไม้พรมกำมะหยี่นะ แล้วก็นี่ งามๆพี่น้องบ่มีหายบ่มีบุบบ่มีสไลด์จักเม็ดดอก
อ่ะ ตัวรถเดิมๆนะคะ เอาเป็นว่าเฮาเก็บงานให้เบิดทุกอย่างแน่นอนผู้ใดที่สนใจนะคะสิทธิพิเศษค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันน้ำมันเครื่องกองเครื่องของเลฟฟี่ให้ทุกรายการ ใครที่สนใจให้ไปบัวฝากช่องทางหน่อยจ้า
แม่ เออผู้ใดอยากได้โปรคอฟฟี่นะคะ มีให้เฉพาะเชฟนะคะ ที่ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกับด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรมาได้เลย
ต่างจังหวัดทำยังดี
ส่งได้ฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน